วิดีโอและเสียงที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย
เฟิร์นถ่ายโดยใช้ DJI Neo
โดรนตัวใหม่จาก DJI ที่คนที่ใช้โดรนไม่เป็นเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ตัวเล็กน้ำหนักเบาพกง่ายมากแล้วที่สำคัญ ราคาไม่ถึงหมื่นแถมยังถ่าย 4K ได้ด้วยนะ บอกเลยนะคะ ตัวเนี้ยมาแน่ เขาจะมีโหมดบินอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะคะ 8 โหมด แล้ววิธีบินก็คือแค่วางบนฝ่ามือแล้วก็กดเลือกโหมด แล้วเขาก็จะบินจากบนมือเราได้เลย โหมดแรกก็คือ อันนี้จะเป็นโหมดที่โดรนเขาจะบินตามเรา คือเหมือนมีคนคอยตามถ่ายให้เลยค่ะ โหมดเนี้ยไม่ต้องง้อใครถ่ายให้แล้วก็ได้ และโหมดต่อไป โหมดเนี้ยกล้องก็จะบินถอยหลังไปตามความไกลที่เรากำหนดนะคะ แล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอไว้ 2 รอบ คือขาไป 1 รอบแล้วก็ขากลับ 1 รอบ และโหมดต่อมา โหมดนี้นะคะเขาก็จะบินรอบเราเป็นวงกลมค่ะ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าระยะของเรากับตัวโดรนเนี่ยจะห่างกันเท่าไหร่ โหมดต่อมา โหมดนี้นะคะจะบินขึ้นจากเราตรงๆในความสูงที่เรากำหนดแล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอไว้ 2 รอบคือขาไปแล้วก็ขากลับ หรือจะให้เขาแบบว่าขึ้นไปหมุนไปอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ โหมดต่อมา โหมดนี้นะโดรนเขาจะบินอยู่กับที่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางไหนอะกล้องเขาก็จะหันตามเราไปตามถ่ายเราแบบนี้เลยค่ะ และโหมดสุดท้ายก็คือ custom นะคะ อันนี้เขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 โหมดย่อยอีก โหมด direction track เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเดินออกใช่ปะกล้องเขาก็จะแบบบินตามถ่ายเรา แต่ถ้าเราเดินเข้าหากล้องเขาก็จะถอยหนีเราค่ะ โหมด helix นะคะเขาก็จะทำงานคล้ายๆ circle เลยแต่ว่าจะบินแบบก้นหอย โหมดสุดท้ายก็คือ boomerang อันนี้ก็คือเหมือนกับเราขว้าง boomerang ออกไปค่ะ แล้วเขาก็สามารถอัดเสียงระหว่างบินโดรนได้เลยด้วยนะคะ ไม่ต้องมา voice over ทีหลัง แต่ว่าอัดเสียงเนี่ยจะต้องผ่านแอป DJI Fly เท่านั้นนะคะ มาลองฟังกันว่าเสียงจะชัดไหม
เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เฟิร์นอัดพร้อมกับบินโดรนนะคะ ทุกคนคิดว่าเสียงชัดไหมสำหรับเฟิร์นคือชัดมากๆ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงโดรนที่กำลังบินอยู่ด้วย
แล้วถ้าใครใช้โดรนเป็นอยู่แล้วก็จะรู้สึกว่าทำได้แค่ 8 โหมดแค่เนี้ยไม่คุ้มเลย คือไม่ใช่ค่ะ เขาทำได้มากกว่านั้นนะ คือถ้าเราจะบินแบบควบคุมผ่านแอปเนี่ยนะคะ เราสามารถบินได้ไกลสุด 50 เมตร แล้วก็บินได้สูงสุด 90 เมตร แต่ที่จึ้งกว่าคือถ้าเกิดว่าเรา control ด้วยรีโมทนะคะ เราสามารถบินในไทยเนี่ยได้ไกลสุด 6 กิโล แต่ถ้าบินต่างประเทศไปได้ถึง 10 กิโลเลยนะ สารภาพเลยนะว่าเฟิร์นไม่กล้าบินไกลขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าขนาดบินได้เท่าที่ทุกคนเห็นในฟุตเนี้ยเฟิร์นรู้สึกว่ามันไกลจนแบบเฟิร์นอึ้งแล้วอะว่าตัวเล็กแค่เนี้ยบินได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคือเขาบินได้นิ่งกว่าที่เฟิร์นคิดอีกนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีรีโมทเฟิร์นบอกเลยว่าคุ้มเพราะเขาจะไม่ใช่แค่โดรนเซลฟี่แต่สามารถที่จะเก็บวิวได้ด้วย แล้วเขาก็มีโหมดสั่งงานด้วยเสียงนะคะ แค่พูดว่า
Hey Fly
แล้วก็ตามด้วยชื่อโหมดที่เราอยากจะใช้ค่ะ เห็นไหมแค่นี้เองเขาก็ทำตามที่เราบอกแล้วง่ายมาก ง่ายกว่าสั่งแฟนอีก เอ๊ะ แล้วข้อนี้ถูกใจสาวๆแน่นอน เพราะว่าเขามีโหมด beauty ค่ะทุกคน แล้วสำหรับเฟิร์นนะถือว่าทำได้ดีเลยแหละ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะลืมใส่ memory card เพราะเขาไม่มีให้ใส่ค่ะ เขามาพร้อมกับ Memory Card ในตัวอยู่แล้ว 22 GB แล้วก็สามารถใช้ Quick Transfer นะคะในแอป DJI Fly ก็สามารถดึงรูปกับวิดีโอได้เลย แต่ก็มีสิ่งที่เฟิร์นเสียดายนิดหน่อยนะคะ ก็คือเขาไม่ได้สามารถถ่ายภาพนิ่งได้ในทุกโหมดนะ แล้วก็ภาพนิ่งเนี่ยตอนนี้จะมีแค่ JPEG ยังไม่มีไฟล์ RAW ให้นะคะ อีกอย่างก็คือเวลาที่เราขึ้นบนมือแล้วก็เขาก็ถ่ายใช่ป่ะแล้วพอตอนบินกลับมาลงมาที่มือเราอะบางทีเขาก็ไม่ได้กลับมาได้แบบตรงจุดเป๊ะแบบ 100%แต่ว่าเฟิร์นก็แบบรีบ connect กับมือถือแล้วก็แบบ control ด้วยอัตโนมือนิดหน่อยอะไรให้กลับมาที่เราได้ก็คือแบบไม่ได้ยากขนาดนั้น และสุดท้ายเขาไม่ได้มีระบบตรวจจับสิ่งกีดขวาง เพราะฉะนั้นถ้าจะบินเนี่ยดูรอบข้างอะไรให้ดีก่อนบินด้วยความระมัดระวังนะคะ มาบอกราคากันค่ะสำหรับเซตเริ่มต้นนะคะ จะอยู่ที่เท่านี้ซึ่งเฟิร์นถือว่าราคาดีมากเกินครึ่งหมื่นมานิดเดียว ส่วนเซต combo นะคะ จะอยู่ที่เท่านี้ และเซต combo เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาแล้วแตกต่างจากเซตเริ่มต้นตามนี้เลยนะคะ เอาจริงๆนะมันคุ้มแล้วมันก็ใช้งานง่ายมากเฟิร์นอะมีโดรนอยู่แล้ว แต่ว่าเฟิร์นไม่ค่อยได้ใช้เฟิร์นจะใช้เฉพาะทริปที่มีพี่บอมไปด้วย เพราะว่าเฟิร์นอะบินโดรนไม่ค่อยเป็น ข้อ 2 ก็คือเฟิร์นไม่มีคนช่วยแบก แต่ DJI Neo อะมันก็จะตอบโจทย์เฟิร์นได้ทั้ง 2 ข้อนั้นเลยนะคะ หลังจากนี้นะทุกคนจะได้เห็นมุมโดรนจากไบโวยาชทุกทริปไปเลยค่ะ แบบไม่ต้องพึ่งพี่บอมด้วย